สวัสดีค่ะ นักศึกษาวันนี้พบกับครูต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสินเชื่อ นักศึกษาอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในเรื่องสินเชื่อในของหน่วยที่ 3 มีเนื้อหาแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ถ้าอยากทราบแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 1 การประเมินความเหมาะสมก่อนตัดสินใจก่อหนี้ หนี้แบ่งออกเป็น2ประเภทตามประโยชน์ที่จะได้รับดังนี้ค่ะ 1. หนี้ดี คือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงในอนาคต เช่น หนี้เพื่อการศึกษา หนี้เพื่อการประกอบอาชีพ หนี้เพื่อที่อยู่อาศัย 2. หนี้พึงระวัง คือ หนี้ที่เกิดจากการนำเงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือของฟุ่มเฟือย และไม่สร้างรายได้ในอนาคต เช่น หนี้ที่เกิดจากการซื้อของใช้ราคาแพงเกินฐานะหนี้ที่เกิดจากการพนัน ประเมินความเหมาะสมก่อนตัดสินใจก่อหนี้ เมื่อพูดถึงหนี้ เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากมี แต่อาจมีความจำเป็นของชีวิต หรือถูกกระตุ้นจากสิ่งล่อใจภายนอก ดังนั้นก่อนจะคิดเป็นหนี้ ควรไตร่ตรองให้ดี โดยมีหลักในการจัดลำดับการตัดสินใจก่อนเป็นหนี้ดังนี้ค่ะ 1. พิจารณาความจำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือ สิ่งที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิต เช่น ปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า อาหาร และยารักษาโรค สิ่งที่ไม่จำเป็น คือ สิ่งที่หากไม่มีก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรือมีสิ่งอื่นมาทดแทนก็ได้ 2. นะคะ พิจารณาจากความเร่งด่วน ควรไตร่ตรองดูว่าสามารถรอได้หรือไม่ มีความเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหน 3. นะคะ ประเมินจากความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ เรื่องที่ 2 ลักษณะของสินเชื่อรายย่อย และการคำนวณดอกเบี้ย มาทำความรู้จักสินเชื่อรายย่อยกันค่ะ สินเชื่อรายย่อย เป็นสินเชื่อที่ให้แก่บุคคลธรรมดา เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น ซื้อบ้าน เช่าซื้อรถ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้นำไปใช้ในการประกอบธุรกิจ ในที่นี้ขอกล่าวถึงสินเชื่อรายย่อย และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ช่วยให้ผู้ใช้บริการได้รับสินค้าและบริการก่อน โดยยังไม่ต้องจ่ายเงินก้อนในทันทีค่ะ 1. สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เป็นสินเชื่อที่สถาบันการเงินให้แก่บุคคลธรรมดากู้ยืม เพื่อใช้ในการจัดหาที่อยู่อาศัย 2. การเช่าซื้อ มีลักษณะคล้ายการให้สินเชื่อ โดยผู้เช่าซื้อทำสัญญากับผู้ให้เช่าซื้อ ว่าจะชำระค่าสินค้าเป็นงวดๆ ตามจำนวนเงิน และระยะเวลาที่กำหนด สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน เป็นการให้กู้เพื่อนำไปใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค 4. บัตรเครดิต เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกโดยธนาคารพาณิชย์ หรือผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิต เพื่อให้ผู้บริโภคนำไปใช้ชำระสินค้าและบริการแทนเงินสด โดยไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมาก หรือทำรายการซื้อสินค้าและบริการแบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ เรื่องที่ 3 เครดิตบูโร หน้าที่ของเครดิตบูโร 1. จัดเก็บ รักษา รวบรวมข้อมูลของลูกค้าสินเชื่อทุกบัญชีที่มีกับสถาบันการเงิน และบริษัทที่เป็นสมาชิกของเครดิตบูโร ซึ่งจะเก็บข้อมูลตามข้อเท็จจริง 2. แสดงข้อเท็จจริงการชำระเงินของลูกหนี้ เพื่อที่สถาบันการเงินจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในการตัดสินใจในการให้สินเชื่อ ประโยชน์ของเครดิตบูโร 1. ผู้ขอสินเชื่อ รู้จักข้อมูลประวัติสินเชื่อของตนเอง ในฐานะเป็นเจ้าของข้อมูล ควรรู้ว่าตนเองมีสินเชื่ออะไรบ้าง 2. สถาบันการเงิน และบริษัทที่เป็นสมาชิก สามารถใช้ข้อมูลนี้ประกอบการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ เพื่อดูว่าผู้ขอสินเชื่อมีประวัติค้างชำระหรือไม่ หรือมีภาระหนี้สินมากน้อยเพียงใด เพื่อพิจารณาความเสี่ยงว่าหากให้กู้ไปแล้ว ผู้ขอสินเชื่อจะสามารถชำระหนี้ได้โดยไม่ผิดนัด เรื่องที่ 4 วิธีการป้องกันปัญหาหนี้ เมื่อได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว เราจะต้องมีวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้หนี้สร้างปัญหาให้แก่ตนเอง โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจขอสินเชื่อจริงๆ 2. จ่ายเงินให้ตรงเวลาและตามเงื่อนไข 3. ตรวจสอบความถูกต้องเมื่อได้รับใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงิน 4. ชำระทันทีเมื่อมีเงินก้อน 5. แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ 6. หากก่อหนี้เพิ่มอีกอย่าลืมตรวจ 6. หากจะก่อหนี้เพิ่มอีก อย่าลืมตรวจสอบภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือนไม่ควรเกิน1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือน เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถชำระหนี้ได้ หากเกินแล้วควรชะลอการก่อหนี้ไว้ก่อน เรื่องที่ 5 วิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ 1. ยอมรับว่าตนเองเป็นหนี้ 2. สำรวจภาระหนี้ทั้งหมด 3. จัดลำดับความสำคัญของหนี้ที่ต้องชำระ 4. มองหาวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ การแก้ไขปัญหาหนี้ด้วยตนเองสำหรับผู้ที่รู้ว่าตนเองมีปัญหาหนี้แต่ยังไม่ถึงขั้นล้นพ้นตัว การปลดหนี้ด้วยตนเองจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไป เริ่มต้นง่ายๆดังนี้ค่ะ 1. ลดรายจ่าย 2. เพิ่มรายได้ 3. สำรวจสินทรัพย์ที่มีและขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็น 4. ตั้งเป้าหมายปลดหนี้ และ 5. ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ เรื่องที่ 6 หน่วยงานที่ให้คำปรึกษา วิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ หลายคนที่ประสบกับปัญหาหนี้ บางครั้งก็หาทางออกให้กับตนเองไม่ได้ หรือบางคนอาจเลือกทางผิด ยิ่งทำให้ปัญหาหนักขึ้นจนเกินแก้ไข ดังนั้นหากประสบกับปัญหาหนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านปัญหาไปได้อย่างไร สามารถขอคำแนะนำจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งพร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษา เพื่อชี้แนะแนวทางแก่ผู้มีปัญหาหนี้ โดยมีหน่วยงานหลักที่สามารถติดต่อขอคำแนะนำ คำปรึกษาดังนี้ค่ะหนี้ในระบบนะคะ ปรึกษาที่ศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โทร 1213 ค่ะ ส่วนหนี้นอกระบบนะคะ ปรึกษาได้ที่ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบ กระทรวงการคลังโทร 1359 ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสินเชื่อ นักศึกษาพอจะได้ความรู้จากเรื่องนี้กันบ้างแล้วนะคะ ถ้านักศึกษาได้ความรู้จากเรื่องนี้แล้ว นักศึกษาลองนำความรู้ที่ได้ไปทำใบงานแบบฝึกหัดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครูต้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ